Okay guys, I turn back already. Hello Mexico. I want to eat taco, like original one, because I'm not sure that like the taco that I eat every day is the original one or not. I think no. Okay guys, I just post, you know, a, a picture, but I'm not sure about the caption. You guys can actually, you guys can uh type for me like the caption in the comments, so maybe like I can change the caption because you know <laughs> I love you the most is you know like มันเป็นแบบแคปชั่นระเบิดเวลาสามารถเปลี่ยนได้ I can change you know the caption. Luffy, yes, I'm Luffy guys, you know. Gomu Gomu no. Where is Dunk? I don't know. Probably in the room. Where are you now? Uh, I'm shooting guys. I'm at shooting. Not in the Bangkok. Okay. ไม่เป็นมัมมี่แล้วโอ้โหไม่เป็นมัมมี่แล้วไม่เอาขอมัมมี่ก่อนได้ไหมขอขอแบบมัมมี่อยู่กับผมก่อนได้ไหม <laughs> ยิ่งยิ่งจะไม่มีอยู่เลยสิ่งที่กลัวที่สุดเหรอครับสิ่งที่กลัวที่สุดเอ่อเอ่อผมว่าสิ่งที่ผมกลัวที่สุดคือการอยู่คนเดียวแน่เลยซึ่งตอนนี้ผมอยู่คนเดียวนะ <laughs> แต่แบบหมายถึงแบบอยู่คนเดียวแบบไม่มีใครเลยเนี่ยแบบในชีวิตอะไร Do you ever want to come to U K? Yes, I of course. I want a visa first. Yeah. Nasi goreng. What is what does it mean? Is it a good word or something? เหงาใช่ไหมผมโอ้พี่แอมผมไม่เหงาเนี่ยเอ้ยผมเหงามากผมเหงาสุดๆเลย แล้วพรุ่งนี้ผมแบบตื่นเช้าแต่แบบ ตอนนี้สองทุ่มยังไงมันก็แบบ เร็วไปสำหรับการนอนของผมอยู่ดี
ใช้ทริปคอยส์ได้เหมือนเงินสด เที่ยวสนุกคุ้มค่าทุกทริป
คิดถึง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 มากคิดถึงแบบ
แบรนด์ W ใหม่มีสารสกัดตังกุย
คิดถึงสุดๆเลย อยากให้เขาจริงแบบอยากให้แบบมี
ผิวส พร้อมป้องกันปัญหาทุกวันนั้นของเดือน
อยาก อืม อยากให้มีอีเวนต์แบบเปิดเปิดอะ อยากให้มีอีเวนต์เปิดเปิดจริงๆนะ แต่ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับทุกคน อาจจะ เดี๋ยวนี้อาจจะได้เจอกัน น้อยครั้งแต่เราก็จะได้เจอกันนะ Do you like Indonesian songs? I actually I like just hear like not that much. A few songs. You guys can recommend me, okay? Voila. พี่อยากจะบอกว่า เขาเรียกว่าอะไร ผมอ่านคอมเมนต์แล้วแบบผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะ มันแบบ ได้กินซีฟู้ดบ้างหรือยังยังเอ้ยเพื่อนเพื่อน เพื่อนมาป่ะเหรอ เพื่อนอยากจะเข้า เข้ามาห้องเราป่ะ เพื่อนมาห้องเราป่ะเพื่อนอยู่ห้องไหนกัน เขาเขากำลังตามหานายอยู่กันเลยเขาบอกว่า where is Dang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  ไหนตอบนายอยู่ไหน Where is Dang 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 I will cause of อืมเพื่อนหายไปละผมว่าผมว่าเพื่อนน่าจะเผลอหลุดเข้ามานะไม่ได้ตั้งใจเข้ามาเพื่อนน่าจะแบบคึบอ่าผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเพื่อนก็ไลฟ์เชื่อผมดิแล้วก็ไลฟ์แล้วก็ไลฟ์สดแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะเพื่อนก็คงไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำอะไรเพื่อนออกไปข้างนอกกันไหม <laughs> กูว่ากูอยู่ห้องคนเดียวไม่น่าจะไหววะหืมไปข้างนอกกันไหมไหนนายก็มีรถตู้ส่วนตัวไปนวดกันไหมเพื่อนไปนวดกันไหมไปนวดแผนไทยกันเถอะเพราะว่าพรุ่งนี้เราทั้งวันเลยนะเพื่อนถ้าเราไม่ถ้าเราไม่แบบถ้าเราไม่ไปตอนนี้นะเราจะไม่มีเวลาไปเลยนะเพื่อนไปนวดแผนไทยกันเพื่อน Can you say me? Okay. Marry me. Marry me. Sayang sayang. ดังเขายังอยู่เหรอเขายังอยู่ไหมนะเพราะว่าเขาไม่อยู่แล้วครับโอเคทุกคนเดี๋ยวผมไปหาอะไรทำก่อนนะครับน่าจะไปแบบไปแบบถ้าแถวนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าเขาบอกว่าแถวนี้มันไม่มีอะไรเลยนะมันแบบมันอยู่เหมือนไม่ได้อยู่ในตัวเมืองมันแบบอยู่นอกๆเมืองอะไรเงี้ยก็เลยอาจจะไม่ค่อยมีแบบ community เท่าไหร่ก็นั่นแหละครับเดี๋ยวผมขอไป search ก่อนนะครับทุกคนก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดู Thank you so much for coming and watch me in my life. So uh see you guys next time next time. Okay นะครับเดี๋ยวผมน่าจะไปนวดนะครับ <laughs> โอเคครับทุกคนบ๊ายบายไปละคิดถึงทุกคนมากๆบอกเลยคิดถึงทุกคนมากๆแต่แค่เรายังไม่มีโอกาสเจอกันแล้วผมเชื่อว่าเดี๋ยวก็มีโอกาสเจอกันแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับครับโอเคบ๊ายบายครับทุกคนโอ้อะไรอ่ะนี่คือการแชร์รูปกับทุกคนเหรออะไรโอ้โหโอ้ยเราทำเราสามารถทำแบบนี้ได้ด้วยเนี่ยนี่นะครับทุกคนนี่คือหยุดการแชร์โห โอ้ไอคือผมไม่รู้มาก่อนว่าผมสามารถทำแบบนี้ได้นะครับอ๋ออ๋อโอเค โอเค guys. Wow. Wow, okay. Okay, before I go, you guys can see my last post in this photo in my last post. Okay, guys. <laughs> Bye bye. เออเดี๋ยวแชร์อะไรไม่ดี <laughs> เพราะว่าโทรศัพท์ผมมันมีแต่มีมตลกตลกนะครับ แต่บางมีมมันก็มันก็ค่อนข้างหยาบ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 นิดนึงนะครับ โอเคครับทุกคน บ๊ายบาย เจอกันทุกคนครับ โอเคครับ อยากอยู่ต่อนะครับ แต่พอกลัวกลัวผีนะครับ หรือว่าไม่ไปดีวะ ไปแล้วกัน ไป